ต่อพระแม่คงคา
ต่อพระแม่คงคา
และข้าพระเจ้าทั้งหลาย
นี่ยังนี่มันยังเหลืออยู่แม่นบ่
ขอ
บรรยากาศครับผม
น้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ลอยกระทง
ธรรมาบูชา
ธรรมบูชา
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
ณแม่น้ำอนัมมนท
อุ้ย
ณแม่น้ำอมนที
ี เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
อยู่ใกล้ตู้ครับผมเล่งบ่ได้
ตลอด
ตลอดประที
ต้องขออภัยหลายเด้อ
ของข้าพเจ้าครั้งนี
ของข้าพเจ้าครั้งนี้
้ มีเจตนา
มีเจตนา
น้อมบูชา
น้อมบูชา
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
ขอกุศลส่วนนี้
ขอกุศลส่วนนี้
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเจริญด้วยศีล
จงเจริญด้วย
บรรยากาศครับ
เจริญ
ศีล
มื้อลอยกระทง
ด้วยธรรม
เจริญด้วยธรรม
เจริญด้วยคุณงามความดี
เจริญด้วยคุณงามความดี
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยังล่ะโอ้ยถ่ายรูปเสียงดังแท้เนาะ <laughs>
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ในลำดับต่อไปให้เราทั้งหลายได้อยู่ในความสงบ น้อมบุญน้อมกุศล เพื่อเป็น เป็นกุศลน้อมถวายเป็นราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง ซึ่งเป็นแม่หลวงของแผ่นดินที่ได้เสด็จ สวรรคตไปเราทั้งหลาย ในนามพระสงฆ์นิกรชาวไทยได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นการน้อมถวายพระองค์สู่สวรรคาลัยขอให้พระองค์ทรง
ปีนี้คึกคักอีหลีครับ แบบหลายครับคึกคัก
พระเกษียณสำราญสู่สวรรคาลัยขอให้บารมีของพระองค์ทั้งสอง
เอ
จงปก
ตาสยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง คะเลอปราจิตปัลลังเก สีเทปะวิโปคะเร อภิเสเกปะปะพุทธานังอาคาปะ ปะโมทันติตุ นาคตังสุมังคลังสุปะภาตังสุโหติตังสุขโนสุโม ตสุเยทังพรหมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปเนติเตปทากินาปทากินานิกัตวานรปันตเต ปาทากิเน สาธุ อาทัพจโยโหตุ